เอาพูดดิ พูดดิ
โอเคครับผมตอนนี้สวัสดีด้วยครับอยู่กับผม So d game tv ครับผมตอนนี้เรามีแขกรับเชิญที่เฮี้ยสุดๆเลยนะครับอยู่ไม่อยู่แล้ว บอกสิ
สัตว์ เจอทีวี
อ้าย
เอาคืนด้วย
มึงอ่านวิดีโอกันไง
เออดิ เอิมและคนที่อยู่ข้างๆคือบักโซนิก
สวยนี่
เด้อ
ไปตัดสักรอบหนึ่งดีกว่า
เย้
เห็นข้างล่างเป็นน้ำมึงระวังไว้นะไอ้สัตว์
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ว่าไง
เดี๋ยวแป๊บนึง กล่องครับ
เจ้าทำได้ไงไอ้ที่ติดปากอะทำได้ไง
อะไรทำได้ไง
ไอ้ที่ติดปาก
ที่ตะปากคืออะไร
มึงอ่านวิดีโอกันแล้วมึงจะพูดอะไรกันนี้
เอาทำไมล่ะ ไอ้ที่ติดปากที่ทำในสกินอะ
ก็มันมีวิธีทำอยู่
อัดยังไงวะแต่มึงอัดกันแล้วไง
เอามีโปรแกรมอัดอะทำไมล่ะเออแต่กูไม่มี
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าเอาดาบนั้นมาเล่นนะเว้ย
นี่
กูบอกอยู่อย่าเอามาเล่น
ส่วนมากแล้วไอ้เหี้ย
โคตรแรงอะดาบเนี้ย
อย่าช้าไปเลย
ดาบนี้ผมได้มาจากนู่นเกาะเกาะไหนวะ
ก่อนที่ผมกำลังวิ่งไป
เออเนี่ยเกาะเนี้ยละรู้ได้ไงวะเนี่ยเกาะเนี้ยมีกล่อง
เอ้า กูเดาเอา มีมันฝรั่งหรือแครอท
มันฝรั่งแครอทได้มาจากอีกเกาะ
มีหัวมันไหมวะไอ้สัตว์
เกาะข้างหน้านู่น
อุ้ยมีเพชรด้วย
เออเพชรนั้นอย่าไปเก็บนะเว้ย
ทำไม
เก็บไว้ก่อน
เอ้ยแครอท
แครอทเอาปลูกไว้โตยังเถอะ
โตแล้ว
ไง โอเคครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่เราจะมาเล่น
เฮ้ยมึงกดอะไรวะสัตว์ตอนที่เป็นลาวา
part สองนะครับ
เอ้ยไข่แกะ
ใครไข่แกะ
อยู่ในกล่อง
ฮะ
ไข่แกะอยู่ในกล่อง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เก็บไว้ก่อน ไอ้ไข่แกะนี่สำคัญมาก
ไอ้ แอปเปิลทองอัพด้วย
เอออย่าเลยแอปเปิลทองอัพนั่นน่ะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วล่ะ
เอ็นชาร์
ไม่ต้องถามนะผมว่าผมทำไอ้นี่ได้ยังไงที่ปั๊ม
เอ้ยอ้าว
copper นะ
โอ้ยง่าย
คือว่าแม่งตอนแรกอะผมไปทำนอกรอบมาไง แม่งโอ้โห ขึ้นเลย
โอมจ๋าบินอีกรอบไหม
บินปุ๊บปุ๊บเก็บดาบเลยเก็บดาบเลย
ถึงแล้ว
ดาบนั้นเอาไว้ลง Nether ไว้
ลงอาคม
อาคมบ้าอะไร เฮ้ยอ่าเกาะเอ็นชาร์ด ดึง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  เจ้าคงได้มาจากที่นี่นะโอม เราต้องตรวจสอบว่ามีกล่องอยู่แถวนี้ไหม
กล่องทุบทิ้งไปแล้วแล้วมันร่วง
นะป
ตกูตา
โอเคกล่องใต้เกาะไม่มี ตรวจสอบดูแล้ว
มันจะมีได้ไงกล่องได้เกาะ
ถ้ามีคนก็
เอ้ยมีนะบางคนเขาก็เอาซ่อนไว้
ใครจะเอาซ่อนไว้
เดี๋ยว setting นี้ละ
ก็คนที่ทำไง
เอ้ย
ใครสัตว์แถวนี้วะ อ้าวเฮียฝนตก
ทำไมก็ครับผม
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมลาวามันขึ้นออกมา โอ๊ย
ทำไมไม่ไปสอบ
อะไรอะไรอะไรโอ๊ยฟิวฟิวฟิวอ้าว
อย่าทุบกูนะเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บของก่อน
ทุกคนมาจัดกันหน่อยนะครับ
ไอเจว่า
มึงก็กดค้างก็ได้
ไม่ถนัด
ของกูหมดยัง
ก็อาจจะไปเล่นไมครับเลย
เอาเหี้ย setting โอ้ยอย่าโกงดิไอ้เหี้ยโอมอย่าโกง อย่าโกงโอ้โห
เลิกหยุดยัง
โอ้ยตีกูอีกทีนึงกูอยากตาย
เอา
แกะ
มา ตอนนี้เราก็จะ บุกไปที่เกาะเนเธอร์กันนะครับผมดูซิว่า
ที่มีประตู Nether
มันจะได้อะไร
คุณจะได้ของที่เกี่ยวกับ Nether
กูปั๊มบัฟเฟอร์ก่อน อาจจะมีต้องตัดไว้บ้าง
ว้าวไม่ถึงเอาถึงเว้ย ว้าว
อีก
เฮ้ยที่จริงถึงนะ กระโดดก็ถึงนะกระโดดถึงน้ำแล้วก็ปีนขึ้นได้ เราจะไปก่อนนะโอ้ ผม อ้า
ไม่เป็นไรสิ
มันอีกแล้วตาย เป็นเจ็ด
เหี้ยขี้หมา
นะ เหี้ย
ตกใจเลยสัตว์เอ้ย
โอ้
แต่ไฟฟ้ามีขี้หมาด้วยครับผม
จุ๊บ ด้าเอาอีกแล้ว เบียร์พยายามจะกระโดด ทำไมรู้สึกเหมือนมันไม่ถนัดแปลกๆ นี่ต้องงานด้วยสิ
อย่างนี้สิเหี้ยอะไร อย่างนี้สินี่มึงเนี่ยเสียงกับอะไร
อ้าว
ไม่อยากเห็นแล้วนะ
ตายทำไม
อาหารหมด ไปเราไปเกาะนั้นกันดีกว่า
ไปไปไปปีนไปปีนไป เดี๋ยวข้าจะโหด เกมอะไรโซนิกเบาเสียงหน่อย
เออไม่ต้องว้าหรอก
ทำไมเอฟเฟกต์ไงสัตว์
เฮ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย โอ้มกูขึ้นได้แล้ว
เออ
มาเลยเนี่ย
โอเคนะครับเรากำลังจะไปอย่างเงียบๆนะครับ
มันขึ้นอย่างนั้น
เอาเหี้ยโอมถึงก่อนกูอีกเอ้ยกูดูของในกล่องด้วย
ในกล่องน่าจะมีอะไรเนี่ยแหละ กูยอมตายดีกว่า มองไม่เห็น
เอามีไม้อยู่อ่ะ
ช่างแม่งอะ ไม้หาได้เมื่อไหร่ก็ได้
มันไม่ขึ้นกัน
ขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่นะ
มันน้อยค่ะ
มาดีหนึ่ง ทำไมมันใช้เต่าเดินยิ่งกว่าเต่าเดินเลยด้วยซ้ำเออ อี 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 อี
ขึ้นจริงนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้น
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
ช้ามาก
ไม่ยอมขึ้นแล้วไอ้สัส หน้าจอก็มันแหกเลยเดี๋ยว ขี้เกียจเลยขี้เกียจแล้ว
ๆแต่ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แป๊บนึง โอเคมาถึงแล้ว
โอ้ โอ้ไอโอมไอโอม
อะไร
pickaxe diamond
กูลอยแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
เอากลับไปที่บ้านเลย
ไอ้นี่มันคือทุบกล่อง เอ้ยเอาทุบ iron นะ เด็ก
เอ้ยเราต้องคราฟฟินเราต้องคราฟไอ้ไฟแช็กแล้ว
มีกูไปไหนเลย
เฮ้ยมันจะมืดแล้วว่ะ
กลัวอะไรล่ะ
อ้าว มันไม่เกิด
โอ้มีไม่มีปรับตั้งต้องสโหมดโนมอน
มีมีเกิดเกิดมันน่าจะเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
นี่กล่องขนาดใหญ่ขึ้น มันไว้ฟันเล่น
มึงฟันกูปั๊บไอ้ มึงฟินเลย
มึงฉันถึงนั่งไปก่อนเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์มึงอัดคลิปหรือยัง
อ้าว อัดแล้ว
เอาเหรอ
อัดตั้งนานแล้วไม่ให้ที
เอาเหรอเพิ่มอัดกันหน่อย
<coughs> โอ้ยเงียบจังวะ
อ้าว คนกำลังใช้สมาธิในการขุดหิน
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ ไม่ใช่
กาเรลทำไมไม่ครับตัวไปอ้า ขึ้นมา ไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วกู
อะไร
ไม่
ไม่ใช่อะไรครับ
รีบเผาด่วนเลย
เผาอะไร
น้ำดูลาวา เราตายคนเดียว
ไหนวะ
อยู่ที่บ้าน โอ๊ย
แล้วมึงกูต้องมานั่งขุดอีกใช่ไหม
เอา pickaxe diamond มันขุดไวจะตายนะรู้สัตว์
แป๊บนึง มันมืดไงสัตว์เข้าใจไหมมันมืด
เบื่อ
แต่กูมองเห็นนะ งั้นกูขุดเอง
กลัวนะสัตว์
แต่กูมองไม่เห็น
กูคราฟแล้วไม่ต้องแล้ว
ครับแหละ
copper
ไม่นอนกันไว้สัตว์
แล้วไม้ไม่มี
เอาไม้มึงเอาไปต่อมา เอาฆ่าตัวตายแป๊บ
ไม่นอนกันวะ
ฝั่งนู้นก็มีนี่หว่าลืม
ไอ้เหี้ยอะไรมาจริง
มันก็ออกจากเกมเป็นธรรมดาแล้วก็มาวางไว้แล้วก็ทำตัวเหมือนเดิมนี่ไอ้สัส
ไม่เอาหรอ
โอม ขอนอนไอ้เจ้าไปนอนดิ ไปนอน
ก็นอน ไม่พร้อมกัน
อ้าวโอ้โหมันมืดกูมองเห็น
ปรับแสงให้สุดดิ
กูเจอ
ปรับสุด
แป๊บนึง
ลาวาไอ้สัตว์เอ้ยทำลาวาเหี้ย
แล้ว ไอ้เจ้าแกขอต่อยตกหน่อย
เนี่ยปรับ อย่านะเว้ย
มีมีใครแกะอ่ะเอ้ยอะไรยิงกู
มีธนู
ไอ้เหี้ย skeleton
ไหน
งงเลยเมื่อกี้ นี่กู
ไหนวะ
ไม่รู้เมื่อกี้นี่กูวิ่งมาเลือดมันลดอ่ะ
ไม่ใช่ละไปไป
อืมใช่
แขกรับเชิญ
โซนิก ขี้แตก
มึงอะไรไอ้สัส
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้กูถึงว่า เอ้ยเอาดาบมาดิมาตี มันดิ
เราต้องมวย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็น skeleton
มันมีด้วยเหรอวะไอ้สัตว์ตอนคืนก่อนธรรมดาไม่ยังมีไอ้สัส
หมีมันมีหมดแหละ
กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นตอนนี้ เอาไอ้เหี้ยซอมบี้ตกไปแล้วนี่หว่า
ไม่
มันตกไปแล้วโอ้ยตะวันเอ๋ย
ไป
คุณก็ พูดแบบ พวกมึงกำลังอัดคลิปกันอยู่นะเว้ยเฮ้ย
เอ๊ะอ้าว
กูพูดนี้แหละไอ้สัตว์จบ
เฮ้ยอันเด็กเก่งสามเลยเหรอวะเพิ่งสังเกต
พวกเรียนตะไล
มากูช่วยส่งเคราะห์
มึงเอาอะไรตี
pickaxe diamond
โอ้ยเคลียร์ดำเนี่ยที่ดักเด็กเลยนะเว้ย
นี่ทำไมนะ
เผาก่อนอื่นมึงต้องเผาเหล็กนะ
อ้าวกูรู้หรอก
ครับค้าถังเปล่าเนี่ย
อ่าเอามา
กูใช้นั่นอ่ะไอ้คล้ายๆก้อนคล้ายๆก้อนสบู่อะเนี่ย
เออมองไม่เห็นว่า
เทวันอุดก่อนดิ
ไอ้
มึงก็เอาถังตักน้ำไปก่อนดิ
กูสร้าง กูสร้างไอ้ซอมบี้นั้นขึ้นมาไอ้ตัวอะไรวะที่เป็นหุ่นยนต์ใช้ใช้หัวฟักทองแล้วก็ใช้ นั่นอ่ะ
เออได้แล้ว
แล้วกูก็ฆ่ามันอ่ะ อันนี้แหละ
จากคลิปที่แล้วใครๆก็น่าจะรู้นะว่า ของผมหายไปไหนถังหนึ่ง
หมาตัวหนึ่งเอาไปครับผม
ไม่ใช่ ทำร่วง
ชื่อเทวันนะไอ้คนนี้
เอาเหี้ยอะไรเขียนอะไรด้วยกูเอามือที่พิมพ์อยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยเข้าแข็งแกร่ง
เวฟน่าจะยังไม่มาครับผมมันไปแก้ศูนย์ก่อนพวกกากติดศูนย์นะครับผม
มึงอะติด
กูติดแต่กูแก้เสร็จแล้วอะ
แค่ขโมยหินเก็บเก็บเก็บ เอาเฮ้ยเฮ้ย
ตอนมึงไปหาตอก
ไม่ใครขึ้นไว้สัตว์
เกาะอื่นไปเออนี่ไม่ง่ายมึงไปขุดโกเวลไป
กาเวล
เออกาเวลพูดผิด
เอาเรื่องไอ้เหี้ย
มีไม้ปะ
ไม้ไปขุดเอาดิในอีกเกาะหนึ่งอะเอาไป
ก็จะ ไว้กองข้างเลยเนี่ย
เอา
มึงก็น่าจะเก็บใส่กล่องไว้ไอ้นี่ก็อ้าวเหี้ยเผลอ
เกาะฝั่งนู้นมีเอนชาร์ด้วยนะครับลืมบอก
เป็นเป็นควายเป็นควาย
อย่าพูดบท
เอามาตอนไหนเนี่ย
เอ้ยอย่า อย่าพูดบอก
ไม่แขกรับเชิญ
อ้าวไอสัตว์
เรื่องคนอวดเขาเยอะมีแขกรับเชิญมาแล้วใครอวดเขา
เนี่ย กดได้รัวๆเนี่ย ทำไมไม่เข้าตัวกูเลยวะ
ทำไม กัน
สุดเหี้ย
ฮะ
นะครับ
ก็ไมค์ครับนี่หว่า
ไม่ครับ
แต่คนละเวอร์ชันกัน
เออ
เล่นเล่นด้วยกันไม่ได้
น่าสงสาร
ดอ
กูขี้เกียจแล้วคนเวอร์ชันของกู
ไปไปไป ลองไปดูที่เอ็นชาร์จ
ที่ชาร์จไม่มีอะไรครับไปดูแล้ว ไอหมู บ้าดังทิ้งเลย
ใช้ตั้งห้าเวลเลยเหรอ
เอาวัวหินเป็นชัด
เอา
เอาเยี่ยไปผิดเกาะ
พวกคนเราไม่เล่นเล่นแต่ยากันไอ้เหี้ยพวกคนยาอ่อน โคตรอ่อนโคตรอ่อนเลย
ไอ้เหี้ย ขอบคุณ
มึงขุดโกเวลได้ยัง
ยังไม่ได้ขุดเลย
ขุดดิ
ไอ้เหี้ยโดนระวัง